อ่า น้าเบียร์แปดแปดสวัสดีครับผมวันนี้นะมีรอก Shimano Bass Rise อ้าว ไฟดับเฉยอ่ะพักแป๊บนึง ก็ตัวนี้จะเป็น Shimano Bass Rise จะมีแต่หมุนขวานะครับในกล่องก็จะมีไดอะแกรมมีประกันมีน้ำมันเปล่าไม่แน่ใจดูก่อนเลย
ไม่มี
ฮะ
ไม่มี
อ่ารุ่นนี้ไม่มีน้ำมันนะครับมีไดอะแกรมมีประกัน นี่ก็คือหน้าตาของประกันนะประกันจากมอคลี่นะครับนี่นะใบประกันอยู่ในกล่องแบบนี้เลย นะครับมาดูสเปคคร่าวๆกันก่อนนะนะครับ หมุน รอบนะครับรอบ เจ็ดจุดสอง นะครับ กำลังเบรกห้ากิโลน้ำหนักตัวรอกสองร้อยกรัมนะฮะ ก็จุดสายก็ประมาณร้อย ร้อยเมตรร้อยกว่าเมตรอะไรประมาณนี้นะครับประมาณร้อยเมตรร้อยกว่าเมตรนะ นะครับเรามาดูที่ตัวรอกกันดีกว่านะครับนี่นะนี่เป็นหน้าตาของตัวรอกนะครับจะคล้ายกับพวกเอ่อคายอาร์ตนะครับจะทรงคล้ายๆกันเลย Shimano คายอาร์ตเอ่ออะไรอีกนะเคแนนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะจะทรงคล้ายๆกันเลยพวกนี้นะครับต่างกันนิดหน่อยนะครับพวกนั้นจะหน่วงเป็นระบบอ่าเม็ดลาแต่นี่เป็นหน่วงแม่เหล็กนะครับเดี๋ยวให้ดูระบบหน่วงนะ
ใช่
ครับนี่เปิดตรงนี้นะครับ ดึงนี้ขึ้นก่อนนะครับแล้วก็บิดตรงนี้ออก นี่นะครับระบบหน่วง เห็นไหมครับ มันเท่มากเลยนะครับเดี๋ยวจะปรับให้ดูนะตัวหน่วงเนี่ย นี่ อ่าเก็บ เห็นไหมครับเฟี้ยวมากนะครับดูชุด spool นี่ครับหน้าตาของชุด spool ก็เป็นแบบนี้นะ นะครับตัวนี้จะไม่ใช่ลูกปืนนะครับจะเป็นบูทบูทแบบนี้สีเงิน นะครับเป็นบูทเนี่ยข้อดีของบูทคือมันทนน้ำทะเลครับมันทนน้ำทะเลครับน้ำทะเลกัดไม่มีปัญหา นะครับสำหรับตัวนี้นะน้ำทะเลกัดไม่มีปัญหาเลยนะครับเล่นงานทะเลได้นะครับแล้วก็เล่นงานชะโดได้นะครับช่อนชะโดได้อยู่เอาบทสบายๆเลยนะครับนะ หมุนลื่นครับส่งสายได้ไกลตีไกลแน่นอนแล้วก็โปรโมชั่นที่สำคัญอีกนะสั่งซื้อรอกมาแถมฟรีสาย pe ครับตัวนี้เป็น Power เอ็กซ์ แปด นะครับ pe pe สี่ มันเหลือแต่ pe สี่ นะต้องขออภัยด้วยนะครับเป็นสับสีทุกสิบเมตร นะครับสลับสีทุกสิบเมตรนะครับหนึ่งม้วนแถมไปจะใส่กับรอกตัวนี้ก็ได้หรือจะไม่ใส่หรือจะเอาไปใช้เองก็ได้มูลค่าสามร้อยห้าสิบบาทครับสาย pe อย่างเดียวนะนะครับแถมให้แล้วก็รอกเนี่ยราคาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย
สองสองห้าศูนย์
อ๋อสองสองห้าศูนย์นะครับสองสองห้าศูนย์นะครับผมนะจัดไปครับถ้าใครได้ส่วนลดใส่ส่วนลดครับใน TikTok ส่งฟรีมีปลายทางอยู่แล้วนะครับจัดครับผม